คุณแม่ที่มาจากชลบุรีด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณลูกค้าครับที่มาเที่ยวชมงาน OTOP ในวันนี้ครับ มาชมงาน OTOP ของเราก็ อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจศิลปินนะครับที่ชื่อดำดัสกรด้วยนะครับชอบผลงานเพลงไหนของผมขอกันได้ครับหน้าเวทีครับ อยากจะจับมืออยากจะถ่ายรูปนะครับเชิญด้านหน้าเวทีได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับฉีดยาเรียบร้อย <laughs> บางคนยาไล่สัตว์นะครับผมก็เขามาไกล โอเคโอ้ แสดงว่าเป็น FC ดำดัสกรด้วยนะครับ เห็ดบวก ก็3 วันก่อนเนี่ยบ่าวดำไปเก็บเห็ดบวกมาทำป่นแบบอีสานบ้านเรานะครับมาลง TikTok แฟนๆ ท่านได้ดู TikTok ท่านก็ให้กำลังใจ นะวันนี้ก็มาดูกันตัวสดๆวันไปเห็นหน้าสดๆโดนจับมือคือหน้าตาดีคนในทีวีที่ว่าเป็นว่า ในทีวีบ่ดีกว่าครับเอง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณผู้จัดงานด้วยนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสผมดำดัสกรได้มาโชว์ตัว นะครับได้มาพบปะกับแฟนๆด้วยนะครับได้นำผลงานเพลงของเจ้าของมาว่าให้พี่น้องฟังนะครับ ไอ้หนุ่มไร่อ้อยไอ้หนุ่มกุดจับนะครับ จังหวัดอุดรธานี ลูกบลอได้ไหม ลูกบลอตะวันใส่เบ็ดมันมันนี่ครับ ตัวจักบนอใส่เบ็ดนี่เนาะ ตัวจักบนสาวเสือดำ ตัวจักบนคำว่าใส่เบ็ด โอเคโอ้คนบ้านเดียวกันว่าแม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่ จังหวัดไหนครับ โอเคพอไกลกันเดี๋ยวเลิกร้องเพลงเดี๋ยวไปยามยาทางอุดรเนาะ ครับผมฟังผลงานเพลงต่อไปกันเลยนะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงที่ผมได้นำไปแข่งขันบนเวที เพชรตะเพชร3 สีซีซั่น2เมื่อกี้นะครับจากใจเจ้าบ่าวครับผมหนึ่งผลงานเพลงช้าๆแต่มีความหมายเลยครับผมขอบคุณครับเลย อายเป็นเจ้าบ่าวแต่ต้องถูกเมาว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรฟ้าผ่ากลางเว้นเมื่องัวไปเห็นคนมาอ่อน อู หนุ่มโลโซสภาพเจ็บปวดกำขวดเหล้าขาวเมาอยู่ข้างหู เอิ้นเจ้าของว่าบากคนสัวแสดงตัวว่าเคยเป็นแฟนเจ้า สาว แขกเรือในงานคือจังนัดกันหันมามองอาย มันหลายกว่าเสียใจหากเจ้าสาวอายเคยเป็นแฟนเขา ก่อนมือแต่งก็เคลียร์เบิดทุกอย่างคือจอกมาบางผักขวัญข้างน้อเจ้า อ้ายตั้งใจมาเป็นเจ้าบ่าวไปเป็นผู้แย่งแฟนเขา สันบอ ขอกะขอแต่งกะแต่งขาดองแพงตั้งหาก ถ้าน้องมีคนหา คือจังบ่บอกก่อนอ้ายมา ขอ กำลังผูกแขนป้อนไข่ถึงบอนขวดเหล่าใส่กลางงานเลยน้อง สรุปว่าอ้ายเป็นคนผิดแม่นบ่ที่พรากเจ้าสาวมาจากคนที่เพิ่นหัก กลั้นใจเป็นเจ้าบ่าวให้เกียรติเจ้าสาวรวมเข้าพา ขวัญ โอสายิ้มหวานหวานเพื่อให้งานผ่านได้ครั้ง ครั้ง บ่ได้ขนเงินมาปล้นเป็นเจ้าบ่าวอยากได้เจ้าสาวมาเป็นเมียด้วยหัก จบงานแล้วขอเคลียร์อีกคักๆเจ้าบ่าวอกหักคนนี้พร้อม ถอนตัว ขอก็ขอแต่งก็แต่งขาดองแพงตั้งหากถ้าน้องมีคนหา คือจังบ่บอกก่อนอ้ายมา ขอ กำลังผูกแขนป้อนไข่ถึงบอนขวดเหล่าใส่กลางงานเลยน้อง สรุปว่าอ้ายเป็นคนผิดแม่นบ่ ที่พรากเจ้าสาวมาจากคนที่เพิ่นหัก สรุปว่าอ้ายเป็นคนผิดแม่นบ่ละสิเอาจังใดต่อ สิเอิ้นขวัญ หรือสิเอิ้นเขามา งาน ครับ ผ่านพ้นไปครับจากใจเจ้าบ่าวครับฝากแฟนๆด้วยนะครับเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าดำดัสกรขึ้นมาหมดเลยครับเพลงของดำดัสกรนะครับฝากแฟนๆกำลังใจผ่านยอดวิวนั่นคือกำลังใจที่ดีที่สุดของศิลปินในยุคนี้ครับ พร้อมที่จะเต้นอีกสักรอบไหมครับ ฟังเสียงกระลูแล้วกำลังมาดีเลยเนาะเอาจัดไปเลยครับจัดตามคำขอคุณแม่ก็คุณพี่ด้านหน้าเวทีแล้วกันนะครับคุณพี่คนสวย ตามหาน้องพรครับน้องพรมีไหมที่นี่น้องพร จากปลายปากกาของคุณครูสลาครับน้องพรลืมพี่นะครับ ละพรเอ่ยพร เจ้าคนสอนหัวใจอาย ให้หลงหักงมงายเราลืมอายให้ใจ มน เจ้าก็บ่รู้ตนชายคนจนน้อหักแท้ ได้มาแพ้ดอกหัก พร ทั้งหัวใจ ปะถือคอนเมื่อพรแต่งแฟนนี้ป่า คำอำลาเพียงคำกับบ่มี นอพรเอ่ย บัตรเชิญสักใบไม่มีมา คำล่ำลาสักคำไม่เคยได้ยินพอให้ข่าวมาเหมือนส่งยาพิษให้พี่กิน เจ้าตัดสินประหารใจพี่แล้วพรแม่โดนคนอื่นหยิบยืนชีวิตดีดีแฟนเดิมที่อยู่นางไม่อาทรท่องสัญญา ว่ารักคนชื่อพร คนสะท้อนกลับมาน้ำตา ซึม คนเคยปลื้มผ่อนมาลืมกันมาลืมได้ง่ายๆคนเคยปลื้มผ่อนมาลืมกันมาลืมได้ง่ายๆแฟนสดทางอายเป็นหมันได้ขักน้องแก่นเจ้าก็ล่อเพิ่นฟังตัวคนตามมัวซาละคอยค่อยๆนั่งค่อยทักบาทจนเขามันเขากินเขาแต่งพอแห้งจังหูค่อยตู้กระบอกฟ้า ย พรแต่งงานที่โรงแรมชั้นหนึ่ง เขาลือกระจายไปทั่วตำบลได้แฟนเป็นเสียเจ้าของร้านขายรถยนต์ นั่นคือเหตุผลให้พรลืมพี่ได้ ลงพอพี่ได้ยิน ข่าว ต้องอาศัยเล่าอยู่กับเขาเมางงงพรไม่รักก็น่าจะบอกตรง ตรง ปล่อยให้หลงเนื้อหำหอนเชื่อพรลาย พรลืมพี่ลืมได้ลืมดีบ่มีเหยื่อใยตัวพรลืมพี่ลืมได้ลืมดีบ่มีเหยื่อใยตัวพรบ่เคยคิดว่าคำของเขาที่ผ่านมา คำสัญญาพรก็เป็นคนฟัง คำว่ารักน้องพรก็เป็นคนย้ำคำว่ารอน้องพรก็เว้าจำจำทุกคำพูดแล้วน้องพรก็ ลืมคนลืมไม่ซึมเพราะเขาลืมคำแต่คนจำยิ่งจำก็ยิ่ง ซึม สุขเถิดนาน้องพรคนตั้งใจลืมชายหน้าซึมคนนี้ไม่มีค่าพอ เงินหอพรแพงหลายล้าน เงินหอพรแพงหลายล้านตัดความฝันแฟนเขาคือพี่ความรักพรสอนอายเธอนี้ เต็มที่รับบ่ไหวเจ้าสนใจแล้วไม่จำอดีตปล่อยพี่คิดจิตใจไว้ คิดถึงน้องพรบ่ลืมได้ มีแต่เสื้อดำกับเสื้อขาว มีน้องพรไหมครับหน้าเวทีเนี่ยครับ เอาไปต่อกันเลยครับ